ลงไปเที่ยวที่นู่นบ้างนะครับ ท่านผู้ว่าที่ปัตตานีบอกว่าถ้าใครไปก็จะ แจกหลวงปู่ทวดนะครับที่นี่ก็เอาย่าโมไปด้วยนะตัวเพื่อความปลอดภัย นะครับก็เลยเพลงนี้ชื่อเพลงว่าเคยไป เที่ยวใต้นะครับเที่ยวใต้ชายแดนใต้นะครับก็ลองฟังดูว่าเราจะชวนไปเที่ยวที่ใดบ้างที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ
โอ้ ชายแดนใต้สมออเร กนารามา ที่ก่อวิลายะไทยปัตตานียะลานารา สามจังหวัดภาคใต้ก็อยู่เสียสมัครสมอ รวมมือรวมใจมารีสมัยออเรตัว Di Patani tempat jalan ada serata Nambudu Sai Buri di Muban Pasir Jawa การแสดงมามีลิเกฮุลูมายงมนรอ อาหารดีๆดาเลปัตตานีไก่ก็เล่ ada semua อำเภอเมืองยะลาเกิดยายามสุจิเบรเส ป่าฮลาบาลาเครื่องบางลางมีเบอร์นังเสือตา di rumah sakit อำเภอทันโตดีกะปุงเร ยะหาอดอสาลาตะปะกะเล อนอบูเล จังหวัดนราธิวาสตตรัจยอdi Bukit Tanjung Gama orang duk goyak masjid beratus tahun di kampung Teluk Mana orang pun tahu ke semua. เชิญชวนละพี่น้องสกาโตมาเที่ยวภาคใต้รุมองกีโต จังหวัดนราธิวาสตตรัจยอdi Bukit Tanjung Gama orang duk goyak masjid beratus tahun di kampung Teluk Mana orang pun tahu ke semua. เชิญชวนละพี่น้องสกาโตไปเที่ยวภาคใต้รุมองกีโต เชิญชวนละพี่น้องโคราชไปเที่ยวภาคใต้บ้านเรา
ใครจะไปบ้างเขียนไปสมัครที่ผมนะครับอ่ายกมือแล้วนะครับ มาอยู่ไหน อ่าอยู่ในนี่ครับอยู่ที่นี่นะครับอ่าแรงตายได้ครับอ่า ตอนนี้ มีบทเพลงหนึ่งซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมนะครับใน ภาคใต้นะครับคนใต้เนี่ยนิสัยชอบเลี้ยงวัวชน นะครับมีความว่าอ๋ออ๋อนะครับ ต้องจัดให้กับพิธีกรคนสวยนะครับเสียงดีนะครับนะ ก็ลองรู้ว่าลูกคู่ลีลานะครับกับกับบทเพลงหลายๆครั้งที่เราเอาบทเพลงของหลายๆท่านมามาร้องบนเวทีนะครับรู้สึกว่าร่วมสมัยนะครับพบกับมหาลัยวัวชนครับ
ไม่รู้ทำเพื่อได้แค่ยกแล ทางเกิดเธอ เราไม่กล้าอยากเจอจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าใจมันตื่นเต้น ได้มือมองแล้วเดินผ่านไป ไม่รู้เท่าไรได้บอกเธอฟัง ว่าใครคนหนึ่ง ชอบเธอจังแต่ถ้าคนนั้นไม่น่ามอง เด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว เนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้เจอกระดาษที่พี่เกี่ยวตัดยา มาอะไรวัวชน เดินเราเดินตามอยู่นู่น จนมวลชนคนกระบวนน้องสาวคงไม่รู้ตัวทำเด็กแลหัว นั้นวันไหว มองมาแต่ละทีเรายังแบบเสียวนะเร็วไหว ไม่ใช่หัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจ เธอบอกใครแต่ใจไม่กล้า เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวสาวกลัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซาได้ ไม่ทุกข์ใจมันเด็กกันได้ไงบ้างก็แค่เด็กบ้านบ้านที่มาเหยียบตัวก็รู้ตัวรักเธอแน่ใจก็แค่เด็กบ้านบ้านหลักมากกว่าใคร จะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าก็แค่เป็นเด็กบ้านบ้าน เดินเราเดินตามอยู่ดู จนมวลชนคนกระบวน น้องสาวคงไม่รู้ตัวทำเด็กแลหัวนั้นวันไหว มองมาแต่ละทีเรายังแบบสีเอวนะเร็วไหว ไม่ใช่หัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจ เธอบอกใครแต่ใจไม่กล้า เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว สาวครัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่สาไร ไม่ทุกข์ใจมันเด็กแค่ใจเลยละก็แค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัวก็รู้ตัวรักเธอเม็ดใหญ่ก็แค่เด็กบ้านบ้านกลับมากกว่าใคร เธอออกมาไปแดนใหญ่แดนไกลก็แค่เป็นเด็กบ้านบ้าน
นะครับ อ่า น่าจะอีกสักหนึ่งบทเพลงเป็นบทเพลงสุดท้ายนะครับหลายท่านจะได้กลับไปพักผ่อนนะครับพรุ่งนี้ที่มหาลัยก็จะมีกิจกรรมอีกต้อนรับแขกอีกหลายคณะนะครับเพลงนี้เป็นบทเพลงที่พวกเราเนี่ย ไปเล่นในมาเลเซียนะครับก็ ไปเที่ยวเทคในมาเลเซีย พี่น้องชาวไทยมุสลิมเรียกเทคว่าดันดุกเรียกดันดุกไปเที่ยวดันดุกนะครับพอเข้าไปในดันดุก ก็ไปเจอบทเพลงหนึ่งนะครับเมื่อสาม สามสี่ปีที่แล้วเขาเต้นเขาร้องกันอยู่ใน ในสามจังหวัดชายแดนใต้แล้วก็เล่นอยู่ในอินโดมาเลเซีย เป็นเพลงรณรงค์ให้ทุกคนมาอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ชื่อว่าลิเกบุตรีนะครับลิเกบุตรี สักปีหนึ่ง ก็จะมีบทเพลงนี้เปิดตาม ตามเทคตามผับในบ้านเรานะครับลองฟังดูว่าลิเกบุตรี ที่เล่นอยู่ในเทคกับลิเกบูดูนำมาถ่ายทอดจะมี ทำนองมีจังหวะ คล้ายคลึงกับของเดิมหรือไม่ครับพบกับลิเกบุตรีครับ
Bermohon sembah sembah berhajat, hajat berasan kayangan puri. Ama puteri impas berempas, sungguh bermalam serata nanti. Oh, sungguh terdengar bukan igawa, atas berujan tak usah pisan. Si anak muda pandang-pandangan, dua melaran dalam senyuman. Malam menembik cerah cahaya, di isi kampung ancik bersendan. Walaupun datang dalam kayangan, diri memanjat cinta bersemat. Satu pun bertam dulan datang, dua hati beresah bulan jiwa, tiga temu setia memangku, empat bulan sudah kan pukul satu. Mari adik, mari abang, kecil besar tua muda, mari sama kasih sayang.
Moga hidup kan bahagia, walau jauh walau dekat, sama-sama muabakan. Tayangan sementara, entah esok lusa, di balik semula. Satu embun bertan bulan datang, dua hati beresah bulan jiwa, tiga penuh setia memangku, empat bulan sudah kan ku bersatu. Mari adik, mari abang, kecil kesatuan muda, mari sama kasih sayang, moga hidup kan bahagia, walau jauh walau dekat, sama-sama muabakan. Tayangan sementara, entah esok lusa, di balik semula. Bermohon sembah, sembah berhajat, tak berasal kayangan puri. Tuan puteri upas berempah, sungguh bermalam serata nanti.
นะครับ เดี๋ยวรอ รอพวกนี้ได้กรีดอีกรอบหนึ่งนะครับอ่านะครับ อ่านะครับเดี๋ยว ขออนุญาต รักษาขนบก็คือการโหมโรงลานะครับ พรุ่งนี้จะเจอกับพวกเราอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวหน้าเวทีตบมือเป็นกำลังใจพวกเราพร้อมๆกับลูกคู่ลีลานะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับย้ำพร้อมๆกัน นะครับพร้อมๆกันนะครับมีใส่ลีลาได้นะครับลีลาได้ว่าจะสวยงามขนาดไหน ครับ แล้วก็นอนหลับฝันดีพบกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ ตอนนี้ น้ำเข้าเรือวิทย์น้ำออกหน่อย อ่ะ เกียร์สองเกียร์สอง มีท่าวิทน้ำกับท่าตบมือ อ่ะเกียร์สาม